กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้เราก็กลับมาพบกันอีกครั้งกับเกม Black Myth Wukong นะครับ ซึ่ง อี พี นี้ก็จะเป็น อี พี ที่ แปด แล้วท่านผู้ชม เดี๋ยวเราก็จะไปลุยกับ quest เนื้อเรื่องกันยาวๆกันใน อี พี นี้เลยนะท่านผู้ชม ซึ่งเดี๋ยวผมจะพยายามตัดคลิปให้จบ
Ages ago, Jin Jianzi and I were peers.
บทนี้ภายใน อี พีนี้ให้สั้นที่สุดนะเพื่อนๆ
If a question was
โอเค เดี๋ยวเราไปรับชมกันเลย ครับ
he was.
เดี๋ยวเรามาต่อกันจาก อี พี ที่แล้วเลยเพื่อนๆ ซึ่ง อี พี ที่แล้วเราเล่นจบเคลียร์ใหม่ที่ว่าเข้ามาใน เจดี ชั้นล่างใช่ไหมเพื่อนๆ ซึ่งเราก็ได้ปลดล็อกอาวุธใหม่ละอ่าเดี๋ยวผมก็จะทำการ craft อาวุธแล้วก็ชุดชุดเกราะใหม่เพิ่มนะท่านผู้ชมเพื่อที่จะให้สู้กับ monster ง่ายยิ่งขึ้น ซึ่งอันดับแรกผมก็ได้ทำการสำรวจอ่าตรง เจดี ชั้นล่างนะท่านผู้ชม ซึ่งเดี๋ยวมันจะมีจังหวะหนึ่งที่ว่าหน้าหน้าจอเกมของเรามันจะเปลี่ยนสีไปใช่ไหม ซึ่งมันจะให้เราจัดการไอ้ตัวเจ้าปีศาจโคมไฟนะท่านผู้ชม ซึ่งรูปร่างหน้าตาของมันก็จะเป็นประมาณนี้ท่านผู้ชม จะเป็นคอยาวๆก็มีโคมไฟบนหัวเนาะ ซึ่งเราก็ตีไล่ไปเลยครับ มันมันจะมาอยู่ชั้นล่างชั้นกลางแล้วก็ชั้นบน มีมีทุกชั้นนะเพื่อนๆ แต่ว่าต้องรอให้เป็นหน้าจอสีเทาอย่างนี้ก่อน ซึ่งเดี๋ยวเมื่อเมื่อเพื่อนๆตีตีครบทุกตัวแล้วปุ๊บมันมันจะให้เครื่องรางเรามาใหม่นะท่านผู้ชม ซึ่งเนี่ยหลังจากที่เราฆ่าตัวสุดท้ายแล้วมันจะได้โคมไฟอย่างนี้ขึ้นมาท่านผู้ชม ชื่อว่าโคมไฟมงคลนะ ซึ่งเป็นของล้ำค่าที่ว่าเออถ้าเพื่อนเพื่อนอยากสะสมก็ต้องกำจัดพวกนี้หมดก่อนเนาะท่านผู้ชม จากนั้นผมก็กลับมาที่ศาลเจ้านะเพื่อนๆเพื่อกลับไปที่ไอ้ตรงเจดีย์ชั้นบนนะเพื่อนๆ หลังจากที่เพื่อนๆมาที่เจดีย์ชั้นบนแล้วก็วิ่งลงไปในบนหลังคาในช่องตรงนี้นะเพื่อนๆเพื่อสู้กับอ่าตัวกัปตันตัวแรกนะก็คือแม่ทัพดวงตานะ ซึ่งก็ควรระวังในการสู้กับกัปตันตัวนี้ก็คือมันจะมี skill ที่ค่อนข้างกว้างนะท่านผู้ชม ซึ่งเดี๋ยวผมก็จะมาแชร์เทคนิคการเอาชนะบอสตัวนี้กันด้วยนะเพื่อนๆ ซึ่งเดี๋ยวก่อนอื่นผมจะพาเพื่อนๆมารู้จัก อ่ากับ skill ของเจ้ากัปตันตัวนี้เนาะ ซึ่ง skill แรกที่เพื่อนๆต้องเจอเลยครับคือ skill ปล่อยลูกไฟนะเพื่อนๆซึ่งวิธีการป้องกันก็ง่ายๆนะเพียงแค่เพื่อนๆกด V แล้วก็ควงกระบอล มันก็จะสามารถปัดป้องลูกไฟตรงนี้ได้เนาะ ซึ่ง combo ที่มาคู่กันก็คือการยิงลำแสงเลเซอร์นะท่านผู้ชม ซึ่งมันจะก่อนที่มันจะยิงอ่ะมันจะขึ้นแสงวับหนึ่งก่อนแล้วก็ให้เพื่อนๆทำการกดหลบเนาะ ซึ่งพอเพื่อนๆทำ damage ให้มีกัปตันตัวนี้ระดับหนึ่งแล้วมันก็จะเข้าสู่ skill ถัดไปนะซึ่งจะเป็น skill ที่ค่อนข้างกว้างนะครับจะสามารถหลบให้แบบว่ายากสักนิดนึงเนาะซึ่งเดี๋ยวผมก็จะมีวิธีการหลบแบบง่ายๆเนาะก็คือเนี่ยเพื่อนๆวิ่งมาทางขวาของของของห้องห้องรับบอสนี้เนาะแล้วก็ทำการมาแอบหลังหลังหินตรงนี้ อ่าจากนั้นเราก็จะไม่โดน skill แล้ว เพียงแค่นี้ครับซึ่ง skill น่ากลัวหลักๆก็มีมีมีแค่นี้นะเพื่อนๆซึ่งถ้าเพื่อนๆสามารถอ่าหลบ skill พวกนี้ได้ก็สามารถเอาชนะบอสตัวนี้ได้ไม่ไม่ยากเย็นนะท่านท่านผู้ชม ซึ่งหลังจากที่เพื่อนๆเอาชนะตัวกัปตันตัวแรกไปได้แล้วก็ให้เพื่อนๆกลับไปยัง เจดีย์ ชั้นล่างเนาะท่านผู้ชมเพื่อที่เราจะไปเปิดประตูห้องต่างๆที่ว่าเราเปิดไม่ได้ในตอนแรกเนาะ ซึ่งเพื่อนๆก็อย่าลืมสำรวจให้ครบทุกห้องนะเพราะมันจะมีพวกหีบสมบัติอะไรพวกนี้เราเข้าไปเก็บด้วย แต่ว่าประเด็นหลักๆเลยในการเข้าห้องพวกนี้ก็คือเราจะไปคุยกับไอ้ตัว อ่า เอ็น พี ซี ตัวหนึ่งเนาะซึ่งจะเป็นภารกิจอ่าให้เราไปสู้กับสี่กัปตันนะท่านผู้ชมเพื่อที่จะปลดล็อกไก่กระบอกนี้มันก็อยู่ตรงห้องสุดท้ายเลยเพื่อนๆแล้วก็จากนั้นก็ทำการกด E พูดคุยกับมันได้เลยเนาะ ซึ่งเพื่อนๆจะต้องคุยกับ เอ็น พี ซี ตัวนี้จนกว่ามันจะขึ้นข้อความซ้ำนะครับ ซึ่งหลังจากที่เพื่อนๆคุยกับมันจนจนเสร็จแล้วก็ไปลุยบอสตัวต่อไปเลยนะซึ่งเดี๋ยวเราจะไปเริ่มตรงที่วงล้อมณีเนาะซึ่งหลังจากที่เพื่อนๆวับมาตรงที่ศาลเจ้าวงล้อมณีแล้วก็เพื่อนๆวิ่งตรงเข้ามาในหอหอหอตรงนี้เลยท่านผู้ชมซึ่งจะพบกับกัปตันตัวที่สองเนาะ ซึ่งกัปตันตัวที่สองตัวนี้ก็สู้สู้ไม่ยากเท่าไหร่นะเพื่อนๆ เดี๋ยวผมก็จะมาแชร์ทริคการเอาชนะเหมือนเดิมเนาะ ซึ่งแนวทางการต่อสู้กับเจ้ากัปตันตัวนี้มันก็ไม่ไม่ได้ยากมากเท่าไหร่นะท่านผู้ชมเพียงแค่เพื่อนๆต้องหาจังหวะ ชาร์จชาร์จชาร์จสามอ่ะเออชาร์จเกรดสามให้เต็มแล้วก็พยายามตีมันให้ให้ล้มครับจากนั้นเราก็ไปเน้นตีหัวมันตอนตอนมันล้มนะท่านผู้ชม เนี่ยจังหวะมันล้มลงอย่างนี้เพื่อนๆก็ไปกระหน่ำที่ไอ้ลูกแก้วทองทองคำบนหัวมันให้เต็มที่เลยนะเพื่อนๆอีกอย่างหนึ่งข้อควรระวังในการสู้กับกัปตันตัวนี้ก็คือเราต้องหาจังหวะหลบเนี่ยมันจะมีท่าวงกว้างอยู่ สองสามท่านะเพื่อนๆซึ่งเราก็ต้องหาจังหวะหลบให้ดี ซึ่งก็จังหวะมันก็ไม่ได้หลบอะไรยากมากมายนะเพื่อนๆส่วนท่า ที่ว่าต้องระวังพิเศษก็คือท่านี้เลยเพื่อนๆท่าที่ว่าเออเนี่ยมันใช้สายฟ้าลงมารอบๆพอไอ้เส้นนี้จะกลายเป็นสีแดงอ่ะไอ้เราทำการกลิ้งหลบเนาะมันจะได้ไม่ตายเพราะท่ามันค่อนข้างแรงอยู่ ถ้าเพื่อนๆหลบท่านี้ได้ก็น่าจะไม่มีปัญหาอะไรแล้ว หลังจากนั้นผมก็ได้ทำการเดินสำรวจไปยังสถานที่ต่อไปนะเพื่อนๆจนมาพบกับอ่า ห้องลับเป็นในโบราณสถานสักอย่างหนึ่ง ซึ่ง อนาคตผมจะต้องกลับมาที่นี่นะเพื่อนๆเพราะว่ามันเป็นตัว เปิดบอทลับซึ่งเราต้องผ่านการสู้กับซุนหงอคงก่อนนะท่านผู้ชมถึงจะกลับมาตรงนี้ได้ ซึ่งมาถึงจุดนี้เพื่อนๆก็อย่าลืมเปิดจุดศาลเจ้าไว้ด้วยก็แล้วกันนะเผื่ออนาคตเราเดินทางมาจะได้มาง่ายๆนะเพื่อนๆ ไปเรื่อยๆนะท่านผู้ชม แล้วก็ได้มาเจอกับไอ้เจ้าวานอนก้นแดงอีกครั้งหนึ่ง แล้วก็ครั้งนี้จะเป็นการต่อสู้ตัดสินกับมันนะท่านผู้ชม ซึ่งการต่อสู้กับ เจ้าวานอนก้นแดงมันก็ไม่ได้มีเทคนิคอะไรพิเศษมากนักนะท่านผู้ชม
Snow is the best soil for poetry.
เพราะว่ามันไม่ได้สู้ยากเท่าไหร่ แค่เรากะจังหวะหลบ skill มันได้แล้วก็สามารถสู้มันได้แล้วเนาะ ซึ่งตรงนี้ผมขอไม่ลงรายละเอียดก็แล้วกันนะท่านผู้ชม
Ah, hold it, my friend. Sit with me a while. Dark-furred, devious-natured, hunting that guai is no simple task. You do have some skills, but this land bites with claw. Lack of readiness could be your undoing. Our reunion is destined, and so is my role to teach you this little trick. Ah, I am extraordinary, as is my flame. It shall help you in need, be it injury, weariness, or frostbite. Beast or Yaoguai, none shall dare to draw nigh.
ซึ่งพอหลังจบ cutscene นี้แล้วเราก็จะได้วงแหวนแห่งไฟมาท่านผู้ชม ซึ่งมันจะเป็น spell อ่าสัตว์ลี้ลับของเราเป็น spell ใหม่นะเพื่อนๆ ซึ่งมันก็จะช่วยเพิ่มสถานะให้เราตอนเราอยู่ในวงแหวนไฟได้นะท่านผู้ชม หลังจากนั้นเราก็เดินทางมาที่เกาะเต่านะครับ ซึ่งมันเป็นอ่าเกาะที่ว่าอยู่บนหลังเต่ายักษ์นะท่านผู้ชม ซึ่งตรงนี้เราก็จะได้มาพบกับบอส ที่ว่าน่าจะโหดระดับหนึ่ง ซึ่งจะเป็นไอเนี่ยไอตัว ผู้หญิงชุดแดงๆเนี่ยท่านผู้ชม ซึ่งมันคือเจ้าดาราเงินนะ เป็นเป็นมังกรเงินท่านผู้ชม ตอนนี้ก็อาจจะมีเทคนิคนิดหน่อยเนาะในการเอาชนะมัน คือเราต้องเรียนรู้ skill มันว่าเออ มันมี skill อะไรบ้างนะ เดี๋ยวผมก็จะมาแนะนำ skill ของมันกันเลยท่านผู้ชม ซึ่งเดี๋ยวตัว skill ที่ผมนำมาแนะนำเนี่ยจะเป็น skill ที่ว่ามันจะเป็นท่าท่าใหญ่นะท่านผู้ชม ส่วนท่าโจมตีธรรมดาตีปกติทั่วไปของมันเนี่ยก็มันก็ไม่ได้อันตรายหรือว่าหลบยากเย็นอะไรก็ให้เพื่อนๆไปดูกันเอาเองเนาะโอเคครับเดี๋ยวเรามาเริ่มที่ skill ที่หนึ่งกันเลย ซึ่งผมจะเรียก skill นี้ว่า skill หอกสายฟ้านะท่านผู้ชม ซึ่งเจ้าดาราเงินมันจะแปลงร่างเป็นร่างมังกรนะท่านผู้ชม แล้วก็มันจะเรียกหอกสายฟ้ามาจากท้องฟ้าเนาะ มันจะทิ่มทิ่มลงมาต่อเนื่องหลายๆอันเนาะ ซึ่ง skill ตัวนี้ก็หลบได้ไม่ยากนะท่านผู้ชม เพียงแค่กะจังหวะกลิ้งหลบไปถูกก็มันก็ไม่เป็นอันตรายถึงชีวิตเราแล้วท่านผู้ชม ต่อมา skill ที่สองก็จะเป็น skill บอลสายฟ้านะท่านผู้ชม ซึ่งมันจะปล่อยลูกบอลสายฟ้าห้าลูกเข้ามาโจมตีเรานะท่านผู้ชม ซึ่งเดี๋ยว skill นี้มันจะมีสองรูปแบบเนาะ โดยรูปแบบแรกมันจะปล่อยบอลสายฟ้ามาทีเดียวสี่ลูกพร้อมกันนะท่านผู้ชม แล้วก็กะจังหวะหลบดีๆก็สามารถหลบได้ไม่ยากนะครับ มาตอนที่บอลสายฟ้ารูปแบบที่สองนะท่านผู้ชม ซึ่ง รูปแบบที่สองนี่มันจะเรียกลูกบอลสายฟ้ามาลูกนะท่านผู้ชม โดยที่สามลูกแรกมันจะปล่อยออกมาทีละลูกเพื่อโจมตีแล้วนะส่วนสองลูกสุดท้ายมันจะปล่อยทีเดียวมาสองลูกเลย ซึ่งเพื่อนๆก็เพียงแค่กะจังหวะหลบไปดีก็สามารถหลบพ้นแบบไม่ยากเย็นอะไรนะท่านผู้ชม ส่วนท่าต่อไปก็จะเป็นท่าหอกสายฟ้าเหมือนกันนะท่านผู้ชม แต่ว่าครั้งนี้มันจะไม่ได้แปลงร่างเป็นมังกรเนาะแต่ว่ามันจะขึ้นไปชาร์จสายฟ้าแล้วก็ปล่อยหอกสายฟ้าลงมาโจมตีเราเนาะท่านผู้ชม ซึ่งก็หลักการหลบก็เหมือนเหมือนท่าแรกเลยท่านผู้ชม หาจังหวะกลิ้งหลบไปดีก็ไม่เป็นไรแล้วครับ ส่วนท่าต่อไปก็เป็นท่าหอกสายฟ้าเหมือนกันนะท่านผู้ชม แต่ว่าเปลี่ยนจากที่ว่ามันทิ้งจากบนฟ้าลงมาบนพื้นดินใช่ไหมมันจะเปลี่ยนมาเป็นโจมตีพุ่งมาด้านหน้าท่านผู้ชม ซึ่งก็หลบไม่ยากเหมือนกันนะ แล้วก็ทีซ้ายมันก็จะพุ่งเข้ามาแทงเรานะท่านผู้ชม โอเคครับท่านผู้ชม ถ้าส่วนใหญ่ท่าอันตรายหลักๆ ก็มีเพียงแค่นี้ท่านผู้ชม มีมีไม่กี่ท่า ก็หลังจากนั้นเมื่อเราสู้กับไอตัวเจ้าดาราเงินเสร็จเรียบร้อยแล้วมันก็จะตัดเข้าสู่ cutscene ซึ่งใน cutscene เราก็จะสู้กับเจ้าดาราเงินต่อนะท่านผู้ชม หลังจากนั้นเราก็ได้ทำการสังหารเจ้าดาราเงินเป็นที่เรียบร้อยนะครับ หลังจากที่เราได้ทำการสังหารเจ้าดาราเงินแล้วนะ เราจะได้พบกับตือโป๊ยก่ายเป็นครั้งแรกนะท่านผู้ชม ซึ่งเดี๋ยวหลังจากนี้เราก็จะได้ได้เดินทางร่วมไปกับตือโป๊ยก่ายเนาะ ซึ่งหลังที่จบ cutscene แล้วก็ให้เพื่อนๆทำการวิ่งไปที่ส่วนหัวของเต่านะท่านผู้ชม ซึ่งตรงนั้นตือโป๊ยก่ายก็ได้ยืนรอเราอยู่แล้วนะ แล้วก็เราก็วิ่งไปพูดคุยกับตือโป๊ยก่ายแล้วมันก็จะตัดเข้าสู่ cutscene อีกครั้งนะท่านผู้ชม ซึ่งใน cutscene นี้เราก็จะรู้ว่าตือโป๊ยก่ายเขาเป็นเหมือนกับสหายกับไอตัวเต่ายักษ์ตัวนี้นะ แล้วก็จะมีพี่น้องของพวกเขาอีกคนนึงก็คือเจ้างูนะ ซึ่ง อ่ารู้สึกว่าตอนนี้เจ้าพี่น้องงูจะจะตายไปแล้วเพื่อนเพื่อนของไอตัวเต่าเนี่ยท่านผู้ชม ซึ่งตือโป๊ยก่ายมันก็ได้พูดว่าเออเราจะรีบขึ้นฝั่งเพื่อไปทำการแก้แค้นให้พี่น้องงูของเขานะท่านผู้ชม ซึ่งหลังจบ cutscene แล้วเราก็จะมาโผล่ตรงศาลเจ้าริมทะเลตรงนี้นะท่านผู้ชม ซึ่งตรงนี้ก็เราก็ควรเปิดศาลเจ้าไว้เรียบร้อยนะจะได้วิ่งไปมาสะดวก จากนั้นก็ให้เพื่อนๆวิ่งไปทางด้านซ้ายแล้วก็วิ่งตรงไปยาวๆเลยนะครับ ซึ่งพอเพื่อนๆวิ่งมาเรื่อยๆแล้วเพื่อนๆก็จะได้พบกับอ่าพวกโครงกระดูกยักษ์จำนวนมากนะท่านผู้ชม หลังจากนั้นเราก็จะมาเจอกับเจ้าค้างคาวสีทองเนาะ ซึ่งค้างคาวตัวนี้จะมีชื่อเรียกว่าค้างคาวปรมะนะท่านผู้ชม หลังจากนั้นเราก็ต้องทำการสู้กับมันนะ ซึ่งการสู้กับค้างคาวปรมะเนี่ยมันก็สู้ไม่ยากเย็นอะไรนะท่านผู้ชม ดังนั้นผมก็ขอไม่ลงรายละเอียดลึกๆเนาะ ก็ลองเพื่อนๆก็ลองไปสู้กันดูนะ มันก็ไม่ยากเกินไปนะท่านผู้ชม ซึ่งหลังจากที่เราสู้ชนะค้างคาวปรมะแล้วมันก็จะตัดเข้าสู่ cutscene เหมือนเดิมนะท่านผู้ชม ซึ่งเดี๋ยวหลังจากจบ cutscene เราก็ต้องวิ่งไปที่กระดูกงูตรงนั้นนะครับซึ่งถ้าให้ผมเดาก็น่าจะเป็นกระดูกงูที่เป็นเพื่อนของ เจ้าเต่าแล้วก็สือโป๊ยก่ายนะท่านผู้ชม ซึ่งเมื่อเราวิ่งมาตรงที่กระดูกงูตรงนี้มันก็จะมีให้เรากด E เนาะซึ่งเมื่อเรากด E มันก็จะตัดเข้าสู่ cutscene อีกครั้งหนึ่ง ซึ่งมันก็เป็นไปอย่างที่พวกเราคิดนะท่านผู้ชมไอ้กระดูกงูตัวนี้ก็เป็นงูตัวเดียวกับที่ว่าเป็นเพื่อนกับตือโป๊ยก่ายแล้วก็เพื่อนของไอ้ตัวเต่านั่นเนาะ ซึ่งพอ cutscene เล่นไปเรื่อยๆเราก็จะได้เห็นว่าไอ้เต่ายักษ์ตัวนั้นมันได้ร้องไห้ออกมามีน้ำตาสีเขียวลงมานะท่านผู้ชม หลังจากที่จบ cutscene ตรงนี้แล้วก็ให้เพื่อนๆวิ่งกลับไปทางเดิมนะตรงศาลเจ้าจุดแรกที่เราได้ทำการเปิดใน map นี้นะท่านผู้ชม ซึ่งตรงนั้นเราก็จะได้เจอกับน้ำตามังไอ้น้ำตาเต่าตัวนี้นะท่านผู้ชม ซึ่งน้ำตาเต่าตัวนี้มันก็เป็นของหมักดองที่ว่าใช้ใส่ในน้ำเต้าได้นะ ซึ่งก็มีประโยชน์ให้เราระดับหนึ่งก็อย่าลืมมาเก็บกันด้วยนะท่านผู้ชม ซึ่งน้ำตาเต่าตัวนี้เมื่อเราพลังชีวิตเต็มแล้วเราทำการกินน้ำเต้ามันก็จะทำการฟื้นฟูมานาเรานะ โอเคครับท่านผู้ชมก็สำหรับ อี พี นี้ผมก็น่าจะจบเพียงเท่านี้ก่อนนะท่านผู้ชมเดี๋ยวไว้ต่อกันใหม่ใน อี พี หน้า ก็ยังไงฝากเพื่อนๆเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ก็ยังไงก็ฝาก กดไลค์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งไว้ผมด้วยนะครับ เพื่อจะได้พบเนื้อหาเกมใหม่ๆก่อนใครนะครับ ก็ไว้เจอกันใหม่ใน อี พี หน้าครับ สวัสดีครับ